สวัสดีครับ พบกับโม้ฟุตบอลวันนี้วัน พฤหัสบดีที่ สอง ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เจอกันผ่านทางช่องทาง YouTube จิรวัฒน์พรพุทธิเมธี แล้วก็ World of Voice Podcast Podcast เหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนก็มี ฟุตบอลทำการแข่งขันกันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับในลีกยุโรปนะครับ ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ เริ่มที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ มีทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันครับ เสมอกับทางด้านของ ทีมอย่างเบอร์ลี่ไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ถัดมาครับเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เสมอกับไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นไบรตันนั้นยิงในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับ มีวัตฟอร์ดครับแพ้กับเชลซีไปหนึ่งต่อสองครับ เซาท์แฮมป์ตันเสมอกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ไปสองต่อสองครับ เอเวอร์ตันครับแพ้กับหงแดงลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสี่ครับ แล้วก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งต่อสองครับ มาดูฟุตบอลลาลิกาสเปนครับ เมื่อวานมีคู่เดียวนะครับ ก็เป็นเรอัลมาดริด เฉือนเซบีย่าไปหนึ่งศูนย์นะครับ เรอัลมาดริดก็นำจ่าฝูงนะครับ ตอนนี้นำ แอตเลติโกมาดริดเป็นเจ็ดคะแนนนะครับ แต่ว่าแข่งมากกว่าอยู่หนึ่งเกมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนไปที่พรีเมียร์ลีก นิดหนึ่งนะครับ จ่าฝูงก็ยังเป็นเชลซีนะครับ สามสิบสาม แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามสิบสอง แล้วก็ลิเวอร์พูล สามสิบเอ็ด นะครับ แข่งเท่ากันที่ สิบสี่ เกมนะครับ ก็ คงจะเกาะกันไปอย่างนี้ก่อนนะครับ น่าจะอาจจะมีต้องแยกกันในช่วง Boxing Day นะครับ อาจจะเป็นคะแนนที่ ได้ฉีกกันบ้างนะครับ ก็ลองรอติดตามต่อไปนะครับ มาดูฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับ มีอินเตอร์มิลานเอาชนะสเปเซีย สองศูนย์ โบโลญญา เอาชนะท่านของโรม่า หนึ่งศูนย์ มีซัสซูโอโลเสมอนาโปลี สองต่อสอง ครับ แล้วก็ เอซีมิลานครับ ชนะเจนัว สามต่อศูนย์ ครับ ปิดท้ายที่ฟุตบอลลีกเอิงนะครับ มี แบรดครับ ทางด้านของ ชนะทางด้านของแซงเอเตียน หนึ่งศูนย์ ครับ เม็ดครับ แพ้ให้กับทางด้านของมงเปเรเย่ หนึ่งต่อสาม ครับ ทรัวครับ ชนะทางด้านของลียอง สองศูนย์ อองเช่ครับ ก็แพ้ให้กับทางด้านของโมนาโก หนึ่งต่อสาม ครับ สตราบูครับ ก็เอาชนะทางด้านของบอกโด ห้าต่อสอง ครับ แคลร์มงฟุตครับ เสมอกับทางด้านของลองไป สองสอง แรนครับ แพ้ให้กับทางด้านของลิวไป หนึ่งต่อสอง ครับ ดองส์ครับทางด้านของแพ้ให้กับทางด้านของมักเซไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ลียงก็แพ้ให้กับทางด้านของแรงไปหนึ่งต่อสองครับ แล้วก็เปเอสเชเสมอกับนีสไปศูนย์ศูนย์นะครับ นี่ก็คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ มาตามกันที่ข่าวของการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับกันบ้างนะครับ ก็เมื่อวานขุนพลทีมชาติไทยก็เดินทางถึงที่ประเทศสิงคโปร์เรียบร้อยนะครับ ก็รวมถึง สาม ผู้เล่นที่มาจากยุโรปด้วยนะครับ ก็คือโจนาธานเข็มดี กวินทร์ศักดิ์จรัญ แล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็เดินทางถึงที่สิงคโปร์เช่นกันนะครับ แล้วก็มีข่าวการย้ายตัวนะครับในฟุตบอลไทยลีกก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางด้านชลบุรีก็ย้ายไปอยู่กับ บี จี ปทุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับนี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ต่อไปไปตามกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้กันนะครับ มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้มีเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์จะลงสนามพบกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลครับ ฟุตบอลกาโชเซนาอิตาลีครับ ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นโตริโนเจอกับทางด้านเอมโปลี สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นลาซิโอครับจะเจอกับทางด้านของอูดิเนเซ่ครับ ครับนี่ก็คือผลเอฟผลการแข่งขันข่าวข่าวความเคลื่อนไหวแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันที่ผ่านมานะครับ ยังไงแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ